สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth Server Global ในคลิปนี้จะไกด์สอน รี ไอ ดี ใน Server Global กันนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง แล้วต้องกดอะไรแบบไหนในเกมถึงจะ รี ไอ ดี ได้ไวที่สุดนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้ รี ไอ ดี ในคลิปนี้นะครับ เป็น LDPlayer เป็นโปรแกรมจำลองเล่นเกมมือถือบน PC นะครับ ซึ่งจะทำให้การ รี ไอ ดี เกม Seven Knights Re:Birth เนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มต้นก็ให้เราไปโหลดตัวโปรแกรม Emulator ที่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป เมื่อโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็ทำการ install ลงให้เรียบร้อย ซึ่งถ้าให้ดีควรลงโปรแกรม LDPlayer ไว้ใน เอส เอส ดี นะครับ จะทำให้การโหลดฉากต่างๆในเกมเนี่ยไวมากยิ่งขึ้น เมื่อเราลง LDPlayer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้า Desktop จะมี สอง โปรแกรมนี้ก็คือ แอล ดี Multiplayer แล้วก็ LDPlayer เก้า เริ่มต้นให้เราเข้าไปที่ LDPlayer เก้า ก่อนนะครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอ Emulator นะครับ เราเข้าไปโหลดตัวเกม Seven Knights Re:Birth ที่ Google Play Store ถ้าใครเข้า Google Play Store ครั้งแรกก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ search ว่า Seven Knights Re:Birth แบบนี้ แล้วก็โหลดตัวเกมติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้วก็กดเล่นนะครับ เพื่อเข้าสู่ตัวเกม ซึ่งการเข้าเกมครั้งแรกมันจะต้องมีการโหลด patch ในหน้าเกมด้วยนะครับ ก็โหลดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อเราโหลด patch ในหน้าตัวเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราออกจากโปรแกรม LDPlayer แล้วก็มาเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า แอล ดี Multiplayer นะครับ ในหน้าจอนี้จะทำให้เราสามารถเปิด LDPlayer ได้หลายหน้าจอนั่นเองนะครับ โดยเราจะเริ่มโคลนนิ่งหน้าจอโดยการกดติ๊กถูกด้านหน้า LDPlayer นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม สาม ปุ่ม จากนั้นก็กดไปที่คำว่าคัดลอกเพื่อทำการโคลนนิ่งแอปนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนตัวเลขว่าเราต้องการโคลนนิ่งกี่หน้าจอนะครับ สมมติว่าตัวอย่างของผมเนี่ยจะโคลนนิ่งสองหน้าจอ ซึ่งจะทำให้ผมสามารถเปิดหน้า LDPlayer ได้ทั้งหมด สาม จอครับ ก็คือจอหลักจอหนึ่ง แล้วก็จอที่โคลนนิ่งสองจอ ตอนที่กดคัดลอกเนี่ยมันอาจจะขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีแอปต่างๆใน LDPlayer เนี่ยเยอะไหมนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผมโคลนนิ่งหน้าจอที่สองเสร็จแล้ว แล้วก็ไปต่อที่หน้าจอที่สามนะครับ เมื่อเราโคลนนิ่งหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะเปิดสามจอก็กดที่เริ่มได้เลยทั้งสามอันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคอมใครไม่ค่อยแรงเนี่ยก็เปิดแค่สองหน้าจอเพียงพอแล้วนะครับ อาจจะเปิดอีกจอหนึ่งในโทรศัพท์บ้างก็ได้นะฮะ ทีนี้เรามาลองเล่นแบบสามจอใน LDPlayer กันนะครับ ซึ่งตอนล็อกอินหน้าเข้าเกมเนี่ยล็อกอินด้วยบัญชี Guest ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเชื่อมบัญชีทีหลัง เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ด้วยว่าใช้เวลานานแค่ไหนเมื่อเราเล่นแบบสามจอนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ที่ตอน รี ไอ ดี เนี่ยเราก็สามารถกดข้ามไปได้ แล้วเดี๋ยวตัวเกมจะให้เราต่อสู้ในด่านแรกนะครับ ก็คือด่าน หนึ่งขีดหนึ่ง อันนี้ก็กดข้ามได้เลยนะครับ กด skip ที่ด้านขวาบน แล้วก็ข้ามตัวเนื้อเรื่องต่อได้เลยนะครับ ก็จะมีสองตัวให้เราต่อสู้นะครับในช่วงแรก แล้วตัวเกมก็จะสอนให้กดที่ปุ่มด้านบนนะครับ มี skill แบบสั้น แล้วก็การใช้ skill อัตโนมัติ ก็กดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวละครต่อสู้แบบอัตโนมัติได้เลยนะฮะ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับก็จะเริ่มต่อสู้เสร็จในแต่ละด่าน ก็จะมีบางจอที่เริ่มต่อสู้กับด่านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกดข้าม skip ได้เลยนะครับพวกที่เป็น tutorial หรือว่าเนื้อเรื่องต่างๆ หลังจากจบการต่อสู้ในด่านแรกนะครับเขาจะให้เราตั้งชื่อตัวละครนะครับ เนื่องจากว่าผมตั้งชื่อค่อนข้างนานก็เลยขอข้ามมาเลยแล้วกันนะครับก็จะจบการต่อสู้ในด่านแรกซึ่งต่อมาตัวเกมจะนำพาเราไปที่ระบบกาชานะครับให้เราลองกดกาชาหนึ่ง roll ซึ่งการกดกาชาในหนึ่งครั้งในรอบนี้มันจะ fix ได้ตัวแอเรียลนะครับ หลังจากกดกาชาได้แอเรียลมาแล้วนะครับก็กลับไปที่หน้า home นะฮะตัวระบบเกมจะพาเราไปใส่อุปกรณ์ให้กับตัวอีวานนะครับเป็นตัวอาวุธหนึ่งชิ้น จากนั้นก็จะกลับสู่หน้าล็อบบี้เพื่อไปตะลุยด่านต่อไปที่เป็นด่าน หนึ่งขีดสอง นะครับโดยการปัดหน้าจอไปที่ด้านซ้ายแล้วกดที่การผจญภัยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วก็จะมี cutscene ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็เขาจะให้เราจัดทีมระบบเกมก็จะสอนให้เรากดคลิกค้างที่ตัวอีวานครับเพื่อดูข้อมูลตัวละคร หลังจากดูข้อมูลอีวานแต่ละจอเสร็จนะครับก็จะต้องไปใส่ตัวแอเรียลเข้ามาในทีมนะฮะ พอใส่ตัวแอเรียลมาในทีมแล้วนะครับก็เริ่มจอง skill ได้เลยเดี๋ยวระบบเกมจะไกด์ให้เราจอง skill ของตัวแอเรียลสอง skill เลยนะครับ พอจอง skill เสร็จก็ไปเริ่มต่อสู้ในด่าน หนึ่งขีดสอง ได้เลยนะฮะ ในด่าน หนึ่งขีดสอง ก็ไม่ยากนะครับมีแค่สอง phase แล้วก็มอนเนี่ยก็มีแค่ตัวเดียวด้วยนะครับฟาร์มแป๊บเดียวก็จบแล้ว เมื่อเราจบด่าน หนึ่งขีดสอง ครับก็จะกลับไปที่ล็อบบี้แล้วก็จะเข้าไปที่จดหมายนะครับเพื่อรับของรางวัลที่ได้จากการลงทะเบียนล่วงหน้า ซึ่ง ไอ ดี Guest ที่ไม่ได้ลงทะเบียนอีเมลไว้เนี่ยก็ได้รางวัลจากการลงทะเบียนล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีรางวัลเป็นตัวละคร S ลาเชลเงินทองสัตว์เลี้ยงโครอาห้าดาวแล้วก็ตั๋วสุ่มกาชานะครับที่เราสามารถไปกดเพื่อลุ้นตัวละครที่เราต้องการได้ โดยตั๋วสีม่วงจะเป็นตั๋วสุ่มตู้ปกตินะครับได้มาทั้งหมดยี่สิบใบแล้วก็ตั๋วสีแดงเนี่ยจะเป็นตั๋วสุ่มตู้ limited จะได้มาทั้งหมดสิบใบนะฮะ เมื่อเรารับของรางวัลจากจดหมายมาแล้วก็ไปกดกาชาได้เลยนะครับถ้าได้ตัวที่ต้องการก็สามารถเล่นต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวที่ต้องการก็สามารถไปรี ไอ ดี ได้ เดี๋ยวเราลองกดกาชาดูทั้งสามจอนะครับ อันนี้เป็นตู้ปกติก่อนนะฮะ ปรากฏว่าจอซ้ายผมได้นอนเบลิก้าลูกลักนะฮะ ส่วนจอขวาบนได้ตัวม่วงยูริมาหนึ่งตัวนะครับเอาไว้เล่นในดันไฮด้าได้จอล่างได้ตัวเนียมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวจอขวาบนได้พีดำมาหนึ่งตัว จากนั้นก็สุ่มต่ออีกสิบโลได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีตั๋วทั้งหมดยี่สิบใบสำหรับตู้นี้ สรุปแล้วก็คือการเล่นในช่วงแรกจนถึงการกดกาชาเพื่อลุ้นตัวละครเนี่ยใช้เวลาประมาณหกนาทีนะครับ ในรอบนี้จอด้านซ้ายผมได้คารอนได้เฟิงเยี่ยนมานะครับ จอด้านล่างได้อารากอนมาแล้วก็จอขวาบนได้น้องเนียมานะครับ แล้วก็ไปใช้ตั๋วสีแดงกดตู้ limited นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะสุ่มตู้ไหนนะครับจะมีสามตู้ได้แก่แทโอพี่ก้าหาแล้วก็มิโฮะนะฮะผมยกตัวอย่างเป็นการสุ่มตู้แทโอแล้วกันนะครับ และปรากฏว่าจอด้านซ้ายกับจอขวาบนเนี่ยมีควันออร่าโผล่ขึ้นมานะฮะ แต่จอด้านซ้ายได้พี่น็อกมานะครับแล้วก็โชคดีนะครับจอขวาบนได้แทโอมาหนึ่งตัวส่วนจอด้านล่างเกลือนะฮะ โดยถ้าเราจะไปต่อ ไอ ดี ไหนก็กดไปที่ตั้งค่าที่อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็กดไปที่แท็บบัญชีเพื่อทำการเชื่อมอีเมลนะครับ ซึ่งก็เลือกเชื่อมได้สี่ประเภทได้แก่ Netmarble ไอ ดี Google Mail Apple แล้วก็ Facebook แล้วก็ลองออกเข้าใหม่แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลนั้นได้เลยนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยเผื่อข้อมูลหาย ส่วนหน้าจอ ไอ ดี ที่เกลือก็ไปกดขอลบบัญชีนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็ลบบัญชีได้เลยนะครับมันจะกลับไปสู่หน้าเข้าเกม จากนั้นกดล็อกอินครั้งหนึ่งแล้วก็กดเริ่มเกมใหม่นะครับแล้วก็กดตกลงอีกสองครั้งนะครับ จากนั้นกดล็อกอินด้วยบัญชี Guest อีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกสุดท้ายที่เป็นล็อกอินแบบ Guest กดยอมรับการใช้บริการทั้งหมดนะครับแล้วก็ล็อกอินอีกรอบได้เลย ในหน้าจอเดิมมันก็จะเริ่มต้นเกมใหม่ให้กับเรานะครับ ซึ่งผมลองเล่นรอบที่สองในหน้าจอเดิมให้แล้วนะครับก็ยังได้ของรางวัลจากจดหมายอยู่ แล้วก็เข้าไปสุ่มกาชาเพื่อลุ้นตัวละครที่เราต้องการได้เลยนะครับ และในคลิปนี้ก็เป็นไกด์ในการรีไอดีโดยการใช้โปรแกรม LDPlayer นะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดตัวโปรแกรมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ